สวัสดีค่ะบีเองนะคะ วันนี้บีจะพาทุกคนมารู้จักกับจุดหนึ่งค่ะ จุดนี้มีชื่อว่าจุดป๋ายฮุ้ยค่ะ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ช่วยในการชะลอวัยนะคะ ซึ่งเหมาะกับสาวๆอย่างเรามากเลยนะคะ แล้วก็จุดนี้นะคะยังมีสรรพคุณนะคะที่ช่วยในเรื่องของไม่ว่าจะมีอาการปวดหัว เวียนหัวนะคะ นอนไม่หลับ หรือว่าบางคนมีอาการขี้หลงขี้ลืม หรือแม้กระทั่งคนที่มีอาการขี้หนาวนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าร่างกายอ่อนเพลียเหงื่อออกง่ายเนี่ย จุดนี้ก็สามารถที่จะกดเพื่อบำรุงได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ทุกคนฟังแล้วก็อยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามันอยู่ตรงไหน วิธีการหาเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยก็คือแค่เราลากจากหูของเรานะคะ ยอดหูของเราเนี่ยค่ะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ เป็นหนึ่งเส้นเนาะตัดกับจุดกึ่งกลางของร่างกายนะคะ จุดตรงกลางนี้นะคะ อีกหนึ่งเส้นค่ะ จุดที่มาประกบกันนะคะ จุดที่มันมาประกบกันเนี่ยก็คือจะอยู่ที่จุดบริเวณตรงนี้นะคะ อยู่บริเวณตรงนี้นั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะลากขึ้นมาแล้วก็ลากขึ้นมาตรงๆ แล้วก็กดอย่างนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นวิธีที่หาง่ายที่สุด เมื่อเรากดเนี่ยนะคะ ให้กดนวดประมาณ 50 ครั้งค่ะ โดยจะวนทางขวาก่อนก็ได้นะคะ วน 50 ครั้ง แล้วก็วนทางซ้ายอีก 50 ครั้งค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือเป็นวิธีการกดนะคะที่ช่วยในการผ่อนคลายนะคะ ช่วยคลายเครียด แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการเพิ่มพลังหยางให้กับร่างกายเรานะคะ หรือว่าเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายเรานั่นเองนะคะ วิธีการกดก็คือเราจะนวดนะคะ เราจะวนมือของเรานะคะ ให้มันอุ่น เราจะรู้สึกว่ามือเราอุ่นๆนะคะ ซึ่งเราก็จะวนอยู่ประมาณ 10 ครั้งนะคะ ลองวนดูเพื่อนๆจะรู้สึกถึงว่ามันอุ่น จากนั้นเมื่อมันอุ่นๆแล้วเนี่ยอาจจะถูแรงๆก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาประกบที่หนังศีรษะของเรานะคะ บริเวณจุดป๋ายฮุ้ยค่ะ แล้วก็วนซ้ายหรือวนขวานะคะ 30 ครั้งค่ะ แล้วก็ค่อยๆหลับตาค่ะ วนเบาๆ ทุกคนจะรู้สึกนะคะถึงความผ่อนคลายมาก แล้วก็พอนวนเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆลืมตาช้าๆค่ะ มันจะรู้สึกถึงหนังศีรษะของเราเนี่ยมันได้รับการผ่อนคลายค่ะ อาการเครียดหรือว่ากังวลเนี่ยก็จะดีขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่สามารถกดได้เลย แล้วก็ไม่มีอันตรายอะไรเลยนะคะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ส่วนน้องๆนะคะที่อาจจะยังเด็กๆเลยนะคะ แล้วก็หม่อมยังไม่ปิดเนี่ยก็ยังไม่แนะนำให้กดเนาะให้น้องโตขึ้นมาก่อนนะคะกระหม่อมปิดดีก่อนแล้วก็ค่อยกดได้ค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย